ต่อไปเป็นจุด ริมหอด เดี๋ยวนะ เห็นทหารเดินนั่นเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ
โหต้องตาดีมากเลยนะเกมเนี้ย
ใช่ ต้องเป็น sniper ที่ตาดี เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย ผม mark ไว้เรียบร้อย จริงๆมันน่าจะมี บางทีมันกลมกลืนกับ
อยากยิงอ่ะแต่
ทางเดินเลย
แต่ไม่มีเสียงไม่ไม่มีที่เก็บเสียง เฮ้ย
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
อ๋อ มันมี มันมี player คนอื่นมา
หืม player คนอื่น
ใช่ครับ
เอ้าเข้ามาได้ไง
มันเป็นฝ่ายนาซีอ่ะ
เหรอ
ได้ ผมก็ยังงงใช่ใช่ ที่มันอยู่ข้างบนนะครับ มุมซ้ายอ่ะ
อืม เอาคุณผีรู้เลย
มันผมไปกด กดดูแล้วมันขึ้น เป็นเหมือนกับ player ชื่อ
อ๋อนั่นไง
player อีกคนเนี่ย
local สามศูนย์สี่
local สามตัวสี่นั่นแหละ เอาเฮียนั่นแหละ
อ้าวผมเดิน
local ผมโดนยิง
เอาเหรอ
ผมโดน local สามศูนย์สี่ยิง
อ้าวอยู่แถวๆนั้นนะสิ
มันอยู่ใกล้ๆ มันมันจะมาฆ่าเรา
อืม ผมรู้แล้วมันอยู่ในบังเกอร์เมื่อกี้เนี่ย
ไม่น่าจะใช่ตัวนั้น
ใช่ตัว ใช่ตัวที่ผม mark ป่าวะ ที่กำลังเดินอยู่อะ
นั่นเอ็นพีซี ป่ะครับ
คุณพีดูได้ไหมเนี่ย
ดูคุณชัยอยู่อ่ะ
อ๋อมันดูดูได้แต่พวกเดียวกัน ยิงมาจากไหนอะ
ผมเดินไปข้างหน้า มันยิงมาจากทางด้านขวา
ด้านขวาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมยาก่อน ผมไม่แน่ใจอ่ะ
มันกำลังหาคนมาเพิ่มอีกด้วยนะ
แล้วผมก็เตะมันออกไม่ได้ด้วยประเด็น นั่น เอ็น พี ซี อ่ะ
อ่าแล้ว
อยากเตะมากๆเลย แต่เฟนรีพอร์ต บล็อก มิว คลิกไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่เป็นไรผมผมรู้แล้วผมรู้ตำแหน่งแล้ว มันอยู่ในบังเกอร์นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมผมเตะคุณใช้ได้แต่ผมเตะคนอื่นไม่ได้ นั่นแหละ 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 มันอยู่ตรงนั้นแหละ นั่นแหละคุณชัย
เรียบร้อย
อุ้ย โคตรเก่ง
เข้าตากรรมการ
เขาตาเขือประกาศ โคตรเอาคุณชัย อยู่ นี่
ผมไปช่วยได้ไหมเนี่ย
ผมน่าจะโดนหัวแตกแล้ว
เอาเหรอ
นั่นแหละมันยิงจากด้านขวา
ผมเห็นแล้วมันน่าจะอยู่แถวบังเกอร์ตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย เอาตายไปเลย <laughs> ผมก็ต้องทำ
เอ้า
quest คนเดียวใช่ไหม
ฉันได้ชนะเฉย